สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 22 มิถุนายน 2567 นะครับดาวโจนส์ VIP นี้ก็จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ออกเวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับ2 ยามครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย เมื่อวานนี้เข้านะ ให้1กับ2มา5115นะครับ แต่ไปจับคู่ผิด1กับ2เมื่อวานจับคู่กัน6กับ7นะประมาณนี้หลุดเลยประมาณนี้มีมาแต่ตัวรูดตัววิ่งนะครับ มาแต่ตัวเด่นนะ1นะครับ วันนี้ก็เอาใหม่นะครับสำหรับคนที่ ตามอาจารย์นะคงจะพาเข้าป่าละประมาณนี้นะครับอ่ะเราก็มาชมวันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้วันที่ 22 มิถุนายน 2567 นะครับ ดาวโจนส์ VIP ออกเที่ยงคืนครึ่งนะ2กับ3นะครับ วันนี้นะ2กับ3ขอจับคู่กันกับ6กับ7แล้วกันนะครับ เป็นเด่นนะ ส่วน4กับ5เป็นตัวรองนะครับ 6 2 6 3 6 2 6 3 7 2 7 3 4 2 4 3 5 2 5 3นะครับ เอามันไปไหนล่ะ อ๋อ6 2 6 3 5 2 5 3ครับ4 5 6 7นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ครับเห็นไหมครับตามนี้นะครับ โอเคครับ2กับ3นะ ขอฟันที่3นะครับ3เป็นหลักนะครับ3ก็อยู่ตรงนี้นะครับ2กับ3คู่กันกับ6กับ7 6กับ7ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เด่นครับส่วนข้างล่างเป็นตัวรองนะครับตามนี้นะครับ อันนี้คือชุดวินนะครับ ครับ รูดวิ่ง3เป็นหลักนะครับ ครับ3เป็นหลักนะครับครับตามนี้นะครับ จดไปเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว ครับเที่ยงคืนครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ ได้รับเงินทุกวันทุกวันนะครับ มีเงินใช้ สะดวกสบายนะครับ ทุกอย่างทุกอย่างนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ โชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ